อนุทินบินด่วนภารกิจหัวใจติดปีกรับหัวใจที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด มาต่อลมหายใจผู้ป่วยหลายชีวิต อนุทินปฏิบัติภารกิจหัวใจติดปีกบินด่วนรับหัวใจที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปต่อลมหายใจผู้ป่วยที่รอความหวัง วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกานายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยแพทย์ศัลยศาสตร์หัวใจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ปฏิบัติภารกิจจิตอาสาหัวใจติดปีกเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวจากท่าอากาศยานดอนเมืองมายังโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเพื่อผ่าตัดรับหัวใจของนายตรีภพประดับศรีอายุ สี่สิบสาม ปีผู้เสียชีวิตจากภาวะสมองตายเลือดออกในสมองจากภาวะความดันโลหิตสูงซึ่งญาติได้บริจาคอวัยวะหัวใจตับไตและดวงตาเพื่อต่อชีวิตต่อลมหายใจให้ผู้ป่วยที่รอความหวังกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกครั้งถือเป็นทานบารมีที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่สุดแห่งการให้ครั้งสุดท้ายขอองค์ชีวิตโดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ดร.นพ.สุรเดช ชชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนายอนุทินได้เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตมอบใบประเกียรติคุณและพวงหรีดพร้อมมอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือแก่นางสุนีประดับศรีมารดาของผู้เสียชีวิตทั้งนี้ยังได้เยี่ยมชมจุดบริการห้องฉุกเฉินพร้อมให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยและญาติที่เข้ารับการรักษาด้วยนางสุนีประดับศรีอายุ หกสิบสาม ปีมารดาของผู้เสียชีวิตเล่าว่านายตรีภพประดับศรีอายุ สี่สิบสาม ปีผู้เสียชีวิตจากภาวะสมองตายก่อนลูกชายจะได้นำตัวส่งโรงพยาบาลนั้นลูกชายได้มีอาการชาไปซีกหนึ่งและไม่สามารถพูดได้แต่รับรู้ซึ่งวันที่เกิดเหตุมีอาการคล้ายๆวูบตอนแรกก็เรียกน้องสาวจึงได้เข้ามาดูและได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิทางโรงพยาบาลได้นำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดซึ่งทางโรงพยาบาลได้แจ้งถึงอาการของลูกชายในการรักษาพยาบาล และในที่สุดทางโรงพยาบาลรักษาสุดความสามารถและแจ้งทางญาติว่าไม่สามารถยื้อชีวิตของลูกชายได้แต่ทางโรงพยาบาลแจ้งให้เราทราบถึงในเรื่องของอวัยวะที่ลูกชายสามารถบริจาคที่ต่อชีวิตให้กับผู้อื่นได้คือหัวใจทางแม่ก็ได้ยินข่าวและดูโทรทัศน์มาบ้างจึงได้คุยกับญาติและตัดสินใจบริจาคแต่หลังจากที่ทางแพทย์ได้ดูแล้วก็มีอวัยวะหลายอย่างที่ลูกชายบริจาคได้ตนเองที่ทำไปก็หวังแค่ได้ทำบุญให้ลูกแล้วก็ให้ทางครอบครัวแค่นั้นเองซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วร่างกายก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ทางโรงพยาบาลให้ข้อมูลแบบนี้ตนเองจึงตัดสินใจที่จะบริจาคให้ทางโรงพยาบาล และส่งอวัยวะต่อกับผู้อื่น นายอนุทินกล่าวว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ ถือว่าเป็นทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่สุดแห่งการให้ครั้งสุดท้ายของชีวิต แม้คนเราจะเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังสามารถทำประโยชน์ให้คนอื่นได้อีกแปดชีวิตด้านศาสนาการบริจาคอวัยวะ เปรียบให้ชีวิตใหม่ เกิดในชาติหน้า ก็จะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีความพร้อมในชีวิต ซึ่งอวัยวะทุกส่วนยังสามารถส่งต่อ เพื่อปลูกถ่ายให้คนอื่นได้ถึงหกคนต้องขอขอบคุณครอบครัว และญาติของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้